กราบเรียนท่าน นายกโรจรินทร์ เหรัญโชคอนันต์ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลยางแอน ท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับ และกราบเรียนท่านรองนายกท่านเมษาอัครภูวดล ท่านที่ปรึกษา ท่าน ปิยนันท์มาจากาเพศ และท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลและคณะที่ เข้าร่วมการอบรมในวันนี้นะครับ กระผม ในนามคณะผู้จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาระบบหลากหลาย รูปแบบตาม วิวัฒนาการทางอุตสาหกรรมและสังคม การพัฒนาชุมชน มีความเข้มแข็งต้อง ดังกล่าวไว้นะครับ เพื่อให้มีประสิทธิภาพ
ภิบาลในชุมชนปะอาว ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมพระสมเด็จเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีพ.ศ. 2567 ผลให้ 1. ประชาชนในชุมชนมีจิตสำนึกและตระหนักถึงความใส่ใจ ต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่ดี มีส่วนร่วมพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านและชุมชน การอบรมโครงการพัฒนาระบบสุขาภิบาลในชุมชนปะอาว ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดาราชธิดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 และขอให้การอบรมบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ และขอให้ผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดไปขอบคุณครับ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีของและยิ่งเป็นของสมเด็จนะฮะพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรม สมเด็จพระเทพรัตนสุดาด้วยนะครับ พระองค์ท่านคงมีความเป็นห่วงใยก็เลยดำริออกมาก็เลยจัดเป็นโครงการนะครับเป็นโครงการของพระองค์ท่าน ทางเทศบาลก็ให้ความใส่ใจอยู่แล้วนะฮะปกติ
หมู่บ้านครับ
มีน้ำหมักด้วยใช่ไหม
ครับทำน้ำหมักด้วยครับจุลินทรีย์ครับ
เราไม่ได้เพาะเองเหรอ
ทำเองครับ
ทำเองใช่ไหมสุดยอด
ครับ
ที่บ้าน โอเคครับ
12 นาฬิกาลงทะเบียน แล้วก็ ปลงผม 13 นาฬิกานะคะ แล้วก็ตอนเย็นมีบายศรีสู่ขวัญ ตอนเช้าวันที่ 14 ก็มีรายการบวชพระ ประมาณคร่าวๆก็ประมาณ 300 รูปนะคะราชินีด้วยนะคะ ได้รับจากท่านอดีตนายกทักษิณนะคะ ก็ถ้าว่างเรียนเชิญกันไปร่วมบุญด้วยกันนะคะ เพราะเป็นบุญใหญ่นะคะ ขอประชาสัมพันธ์แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สองมือนะคะสะบัดสะบัดสะบัดนะคะ ท่านใดนั่งชิดกันขยับนิดนึงก็ได้ ขยับให้ห่างกันก็ได้นะคะ แล้วเราก็เอียงไปทางขวาค่ะ ถูไปทางขวา เอวเป็นไงคะ เอวเคล็ดไหมคะ ขวาขวา ขวา หนูต้องหันทางนี้เนาะ เอียงเอียงให้สุดให้สุดให้สุด <laughs> ลืมหลายวันใช่ไหมคะ ต่อไปปรบมือกันเป็นไหมคะ ไหนปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ต่อไปนะคะ ถ้าบอกว่า ปรบสามให้บวกเพิ่มหนึ่งต้องปรบเท่าไหร่คะ ก็คือให้บวกเพิ่มหนึ่งนะ ปรบมือสองครั้ง บางคนไม่ปรบต้องปรบกี่ครั้งคะเมื่อกี้ สาม เอาใหม่นะ ปรบมือสี่ครั้ง ต้องปรบเท่าไหร่ ยังไม่เป๊ะ ยังไม่เป๊ะ เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> ปรบมือสามครั้ง <laughs> มีคนปรบเกิน โอเค เริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้น ไม่ อันนี้เป็นหมูกระแดะแล้วนะ
การสถานสุขภาพที่พี่ปู ออกผมก็ออกด้วยนะ หมู่หนึ่งผมได้ออกด้วยไหม <laughs> ครับผมนะขอแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับผมนายอัศราวุฒิอุเทศนะครับตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการนะครับสังกัดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลกังแอน นะครับเราวันนี้ก็มาร่วมดำเนินโครงการพัฒนา ระบบสุขาภิบาลในชุมชนหมู่หนึ่งซึ่งอันนี้จะเป็นหมู่ที่2นะครับเพราะอาทิตย์ที่แล้วเราลงหมู่17ไปแล้วนะครับซึ่งโครงการเราก็จะมี2วันคือวันนี้จะเป็น อบรมเล็กน้อยเกี่ยวกับสุขาภิบาลระบบสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็น กี่ประเภทตอบได้ผมยกมือตอบมีรางวัลให้1 2 3 4มีกี่ครับ <laughs> เอาตัวเลข1 1 2 3 4
มี
ครับ
รีไซเคิล เท่าไหร่วะ
ครับแล้วก็ขยะทั่วไป แล้วก็อีกอันหนึ่ง ขยะอะไร สีแดงๆตั้งขยะ ที่เราพูดถึงเมื่อกี้จะแบ่งเป็นสี่ประเภทดังนี้ นะครับขยะอินทรีย์สีเขียวขยะรีไซเคิลสีเหลือง ขยะ อันตรายสีแดงแล้วก็ขยะทั่วไปสีน้ำเงิน สีถังพวกท่านเคยเห็นไหมครับจะมีตั้งเนาะบางที่จะตั้ง4อันเรียงกันเลย เนาะให้แยกกันทิ้งอย่างถูกระเบียบนะครับแล้วก็ บ้านไหนไม่มี บ้านไหนยังไม่มีอ๋อแสดงว่าไม่ได้เข้าร่วมใช่ไหม อ๋องั้นปีหน้าเราก็จะมีโครงการอีกนะครับ ก็มาเข้าร่วมรับถังได้ นะครับ ได้อยู่แล้วครับ อยากให้ได้ทุกคนนะครับ เพราะว่าเป็นนโยบายของรัฐบาล นะครับ ก็อยากให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวผมมีรูปตัวอย่าง มีแบบ DIY คือแบบทำเองได้ เนี่ยสมมุติเอาถัง 40 ลิตร หรือ 50 ลิตร มาประกอบทำเองได้เลย อันนี้นะครับ
ด้วย แล้วก็ด้านเกษตรก็ปรับความเป็นกรดเป็นด่างให้ดินดีปลูกพืชขึ้นดีนะคะ แล้วก็มีด้านประมง ด้านปศุสัตว์ด้านสิ่งแวดล้อมคือมีประโยชน์เยอะ ก็เลยเห็นตรงนี้ดีก็เลยอยากซื้อให้ชุมชนเนี่ยมาขยายจุลินทรีย์ใช้ประโยชน์แล้วก็แจกจ่ายในครัวเรือนนะคะ การขยายจุลินทรีย์ก็คือ นำจุลินทรีย์นะคะ1 ลิตร ผสมกับกากน้ำตาล1 ลิตร แล้วก็ใส่น้ำ20 ลิตร คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ เตรียมน้ำนะคะ น้ำประปาเนาะน้ำสะอาดใส่ถัง 20 ลิตรนะคะค่ะ แล้วก็
นะครับ กว่าผมจะถึงก็นั่นแหละประมาณวันที่3 สิงหานะครับ เต่าใกล้กับสี่แยกเลี่ยงเมืองนะครับ ที่มีองค์ประธานใหญ่ๆนะครับ
อย่าใส่ซ้ำนะคะ ใส่ถังละ1 ลิตรนะ แล้วคนนะคะ
เอามือคนมือคน นั่นแหละไม่ให้คนเป็นไรไหม
กับกากน้ำตาลแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็กะสัดส่วนปริมาณน้ำให้เหมาะสมนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวรอกากน้ำตาลยังไม่ถึง ได้แต่
ดูได้นะครับที่ทำนะครับ
ตัดที่เทเพิ่มนะ
น้ำเชื้อจุลินทรีย์ขยายนะครับ
มันเสียดายเนาะนี่มันค้างอยู่ในนี้นี่
เอาได้ฉีดน้ำใส่นี่ก็ไม่ได้
เออฉีดน้ำ
เดี๋ยวทีหลังก็ได้มั้งตักน้ำนั้น
โอเคคนอีก
ตักน้ำนั้นนี่ก็ได้ตักน้ำนี้เพิ่ม พอหยดเพิ่ม
เป็นไงคะไหลลื่นดีไหมคะ